ก่อนขึ้นเวทีมากินยาก่อนติค่ะ
บ่ค่ะ
ไม่อย่างคือว่ากิน
หมอสั่งให้เศร้ากินแล้วค่ะ
อุ้ยป้า
เอ้ยพี่น้องชลบุรีพี่น้องพัทยาเบิงเราเป็นตัวอย่างนะคะ
จง เออ
ปฏิบัติตัวดีควบคุมน้ำตาลได้โจหมอสั่งให้เศร้ากินยาเบาหวานเลยเด้ค่ะ
หมอสั่งให้กูสีดเอาค่ะ
ฉีดเอา
กูเบิ้งนี่จะได้กะเศร้าได้สีดกูเบิ้งนี่
เพื่อสิเศร้าได้ฉีดขาสา
เตรียมตัวตัดขาค่ะ
อ่า
เริ่มเปี้ยหรอกกูว่า
เอาพี่น้องคนตื่น
เออ
พี่น้องคนแตกตื่นนี่อย่าง
เอาเพิ่นเป็น
ถ้าสิแตกตื่นอย่างนะคะ
แต่สวยก็มูกับต้องตื่นกูตอนนอ
เพิ่นเป็นอย่างครับ
ว้า
ว้าย
ว่าเอ้ยจะไหนจะมาเตือนกูถ้าที่กูเป็นผู้เตือนสู
อีแห่มึงไง ผีตัวไหนเข้าสิงมึงให้มึงใส่สุดนี่ใส่ได้เอา
อ่ะมึงมาเบิ่งตีนี่แม่นี่แม่
เป็นอย่าง
บังหีค่ะ
โอ้
ว้าย
มันคือปลาหมึก
อ๋อนี่สิค่ะ
เนี่ย
ตัวจริงเสียงจริงที่ฉันศรัทธายิ่งนะคะ
ผู้ใด
แน่นอนค่ะ
ผู้ใด
เจนนี่
เอาอี
หรือเรียกเต็มๆว่า
ว่า
เจนนี่หีเหล็ก
เอาน้องเจนนี่ที่มาอยู่พัทยานั่นตีนี่
เออน้องเจนนี่กุลธิดานี่แหละค่ะ
ป้า ตั้งแต่กี้เป็นแดนเซอร์อยู่เสียงวิหคปัดมาอยู่พัทยาคือกลายพันธุ์เป็นผู้จังซี
ได้ผัวฝรั่งค่ะ
ฮะ
ได้ผัวฝรั่ง
ได้ผัวฝรั่ง
ผัวฝรั่งใส่มาท่อมาบอกว่าไม่ได้ผัวแขกได้ล่ะ
เอา เขาวางสันติ
เอออีนี่ว่าเหตุการณ์บ้านอีกแล้ว
นี่ฮะเขามาบอกกูเอา เล่นเอาเรียนด้วยไสนี่
เอามื่อนี้เหรียญอยู่ พัทยา
มันคือคือวัดป่าแต่อันเนี้ย
โอ้
กูมาจอดรถที่แรกกูว่าวัดป่าอีห้าขวดใส่มึง
วัดป่าจากไหนอีก
เพิ่นเอิ้นซอยห้วยใหญ่
เจ็บป่า
นี่
ที่
ซอยห้วยใหญ่ตรงข้ามปตทห้วยใหญ่เนี่ย
อ๋อ
สิว่าวัดไปอย่างค่ะ
ไม่อย่าง
บุญยิ่งไปนอนอยู่น้ำงัว อี
ว่าอยู่ใส่
งัวอยู่บ่หันมาผูกไว้หัน
เอา
อีหามึงนอนหลับหลับงัวฉี่ใส่หน้า จักอะไรหนาบุญยิ่งแย่ได้ฉี่งัว
อยู่แถวนี้ก็มีงัวติ
มีตะเนาะ
นี่เนาะ
เขามาเฮ็ดดีแต่ เขาเอิ้นว่างัวทะเล
ฮะ
งัวทะเล
เอาว่าทะเลไม่เป็นจังไร
มันอยู่ใกล้ทะเล อ่า ขอบคุณค่ะ
งัวทะเลกับเบิงบ่ยากค่ะ
อ่า
เบิ่งกัน
อ่า
คุณพี่บ่มีรางวัลข้างเคียงเลยติค่ะ
ภาษาซ้ำสูใส่สุดมาเซ็กซี่คือกูมันจะได้จังหวะ อ่า มาแต่เปียน้อยเด้เมื่ออยู่เปียน้อยคือมาเบิ่ง โอ้ขอบคุณโอ้ มัน
เอา
เอา
รู้จักกันติสา
คือ คือเจอกันได้ปะนี่
มันจึงอะไรจะได้เฮ็ดงานนำกันตะกี้
เอาเห็นงานน้ำกันจังไหน
เป็นกะลีอยู่นี่ตัว รู้จักกันเย้ยเย้ย
เย่ไหน
เย้ยจัก
จักไหน
จักว่าเราเป็นไผแล้ว ผมก็บ่รู้จักคือกัน
เจ้ายังกล้าว่าเจ้าของเป็นกะหรี่เขาเห็ดผืกผืกอยู่
ปาดโท จังสี่คันเขาว่าสีกูกูก็ซื้อเขาเด้อ
อ่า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 
เอา กะลียังสิได้ซื้อเดี๋ยวนี้
กะลีแบกซื้อ
กะลีแบบซื้อเพราะเอากูเมียเด้
เขาเอิ้นว่าแม่บุญทุ่มต้นใหญ่
คนหลายบ่นี่
หลายต่อไปจะได้พี่น้องกำลังลังเขามาอีกพูดอ่ะ
โอ้ยอย่าเข้ามาเด้ออย่าเข้ามาเด้อซุ่มทางนอกอย่าเข้ามาเด้อ
เอาไปยังจังบอกเพิ่นว่าให้เขาแม่เดี๋ยวนี้
มันสิแน่นโพดมันสิอังยางยาก
โอ้ ไก่มันแน่นมันอังนั่นล่ะเพิ่นมามวนมาซืน
ขอบคุณค่ะ เอ้ เข้ามาเด้อผู้ทางนอกนั่น
เป็นจังไหน
ซื้อบัตรเข้ามาความมวลเหลืออีกเยอะแยะเชียว
เอาก็สิเหลืออีกเยอะแยะเชียว
เพราะว่าเขามาท่านปล่อยตัวเอกอยู่
เอาผู้ใดโตเอก
อะอายเนี่ย
เอาอันนี้ผู้ใดสเนีย
กูนี่โตรับ
โตรักคือไผ่
หัวหน้าสูนี่ดิกูนะ
เอาหัวหนาวคณะใดเดี๋ยวนี้
สู้เหยียบอยู่นี่อีปอบมึง
เอา มึกเซ็งคณะนี้เราตี
โอ้กูเซ็งแค่ไหนหมู่บ้านกูเซ็งสี่ร้อยกว่าต้น
แฟนมันก็สิได้กำไรหลายแท้
กูได้กำไรกับอย่างมัน
เอากะเอาโคกเล็กไปขายมาตามก็สี่หมื่น
โอ้ยอีปอบเอ้ยโค้งเหล็กจะไหนมืออื่นไฟแนนเขาก็มายึดเอาต้น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
เย้
เออ
ไปบ้าพ่อฟ้าวเรียนปะ
ไปยัง
เอาเห็นเจ้าแต่งตัวจะสี่ขอพับไปรับทหารอเมริกัน
อีปอบเอ้ยไปฮอดพุ่นเขาก็สีกูตายทั้งตัว
โอ้ย
แหมมึงเอ้ยแต่กูได้สิบริโภคมึงลงอยู่หันเนาะ
แจ้งนะฮะเขาเมาเหล่าตื่นกูกูจะเป็นคนบอกกันว่า
แต่ว่า ใส่สุนีคือคือได้สา
คืออย่าง
เกมมิ่งช่างเดียว
โอ้ยฮะ อ้าวอันเมื่อนี้จะร้องเพลงสู่ไปน้องว่ามันเหมือนคณะแต่เสียงดีก็มูเลย
เอาเลยจะร้องเพลงเป็นเตี่ย
ค่ะ ว้ายร้องเปลี่ยนแล้วเนาะเอออย่าดึงไว้ลงลงไปเลยให้แตกไปถือไฟเองเลย รอดไป อาจารย์นกตีเปิดเพลงมา
เอาเงินทางนี้นะลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลสุขุสุขคนเด้
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ เออ ไป อีกไป